สวัสดีค่ะทุกคน คลิปแต่งหน้าเล่นน้ำสงกรานต์ประจำปีมาแล้วจ้าสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะก็จะแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางเซเว่นเซใจ ซึ่งคลิปนี้คัดมาให้แล้วเป็นเครื่องสำอางกันน้ำติดทนพร้อมแล้วไปแต่งกันเลย มาทารองพื้นก่อนเลยนะคะ วันนี้ก็จะใช้นี้จากของแบรนด์เมิร์ฟนะคะ สีที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นสี Light Beige นะคะ นี่เดี๋ยวเอาเนื้อให้ดู มันจะสว่างสว่างแบบนี้เลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นสูตรที่ช่วยคุมมันยาวนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ติดทนตลอดวันนะคะ ไม่หลุดแล้วก็มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่ บวกเลยนะคะเนื้อมันก็จะบางเบาเกลี่ยง่ายดีนะคะสำหรับแบรนด์นี้ส่วนตัวรู้สึกว่าเออเป็นน้องใหม่ในเซเว่นเนาะเขารู้สึกว่าเออไม่คุ้นเคยนะคะ อันนี้ที่รู้จักน้องเขาเนี่ยคือวันนั้นเปิดช่อง YouTube ช่องอะไรสักอย่างอ่ะเออแล้วแบบฟังรายการอะไรก็ไม่รู้มันผ่านๆแล้วแบบเออฟังดูแล้วแบบเออมันดูน่าใช้ดีเนาะอะไรเงี้ยเออเราก็ไปลองหาดูซึ่งหาหลายเซเว่นมากทุกคนมันไม่มีนะคะก็มาเจอเซเว่นแถวบ้านนี่แหละที่มีนะคะ จริงๆเนี่ยคือ test หลายตัวมากนะรองพื้นซองเซเว่นหมดไปแบบว่าเป็นแสนอะ <laughs> เวอร์เกิน แต่ซื้อเยอะจริงๆทุกคนนี่เดี๋ยวให้ดู คือแบบเนี่ยในเนี้ยเยอะมากอะไรกันน้ำอะไรเยอะเออเสียเงินไปเยอะมากนะคะกับแบบรองพื้นเซเว่นเนาะเพื่อที่จะคัดมานะก็เลยนี่แหละเออใช้แล้วรู้สึกว่าตัวนี้แบบถูกชะตาถูกจริตนะคะ ก็เลยเลือกมาเป็นน้องคนนี้นะคะ ก็ปกปิดบางเบานะทุกคน <laughs> คือถ้าแบบเป็นแบบรอยสิวเยอะๆเออมันอาจจะต้องแบบลงเข้มนิดนึงแต่เรื่องความเนียนความอะไรเงี้ยได้นะคะ แล้วเรื่องกันน้ำที่ลอง test มาก็โอเคนะ อันนี้คือข้างที่ยังไม่ได้ทานะคะ อันนี้คือทาแล้ว แต่ถ้าดูใกล้ๆอ่ะมันก็จะแบบมีรอยสิวอยู่นะคะ เดี๋ยวจะลองแบบโปะๆดูนะเพิ่มบิวได้อยู่ทุกคน tap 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 ก็บิวได้ คนที่ไม่มีปัญหารอยสิวนี่น่าจะแบบว่าลงรอบเดียวแล้วแบบกริบเลยนะคะอันนี้ก็แบบเน้น tap tap เพิ่มนิดนึง อ่ะเสร็จแล้วครึ่งหน้านะคะ สี Light Beige นี่หน้าขาวดีจังเลยนะคะนี่ครั้งนี้ทาแล้วแล้วครั้งนี้ยังไม่ได้ทาแต่มันมีเบอร์เดียวทุกคนมันไม่มีแบบเบอร์เบากว่านี้แต่ไม่เป็นไรนะคะ งานแป้งเราแบบว่าสีมันเข้มก็น่าจะพอดีกันเนาะเอองานผิวสวยอยู่มาต่ออีกข้างหนึ่งนะคะแล้วก็จะบอกว่าการแต่งหน้าเล่นน้ำสงกรานต์ให้ติดทนนะคะ ก็ไม่ใช่แค่เพียงว่าเลือกของที่แบบกันน้ำอย่างเดียวนะคือสภาพผิวเธอน่ะ <laughs> มันก็ต้องแบบพร้อมด้วยนะคะ พวกบำรุงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเออมันต้องคอยสังเกตเพราะบางตัวมีมอยเยอะเกินไปอะไรเงี้ยเออมันก็ทำให้แบบไม่ติดหน้าอะไรเงี้ยหรือว่าบางคนหน้าแห้งจนเกินไปอะไรเงี้ยเออมันก็แบบเกาะไม่ดีนะคะ ก็คือต้องแบบเตรียมพร้อมเตรียมผิวอะให้แบบเออบำรุงให้มันแบบกำลังดีนะคะกลางค่ำกลางคืนก็นอนเร็วๆหน่อยอย่าแบบว่าดูซีรีส์ดึกมาก <laughs> คือแบบคุณภาพผิวไม่ดีตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยเออการเกาะติดยึดติดผิวอะไรเงี้ยมันก็ยากนิดนึงนะคะเพราะว่าอย่างวันที่ลอง test อะเออคืนนั้นนอนดึก <laughs> ไม่เกาะเออหน้าแห้งไม่เกาะนะคะแต่พอแบบว่าอามาร์กหน้าอะไรเงี้ยเออมาร์กหน้าเติมความชุ่มชื้นให้ผิวก่อนนอนแบบว่าบำรุงก่อนนอนจัดเต็มฉ่ำๆอะไรเงี้ยเออเช้ามาแต่งหน้าเออมันก็ติดดีนะคะก็เลยจะบอกไว้ว่าเออมันต้องแบบดูแลพื้นฐานผิวตั้งแต่ต้นด้วย <laughs> จะแบบว่ามาหวังกับรองพื้นกันน้ำอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ไม่ได้แล้วก็บางทีอ่ะเราไปเล่นนึกออกปะคนมันจะสาดอ่ะสาดแบบก็มี <laughs> ป้ายแบบเสยขึ้นมาก็มีวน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 ทั่วหน้าเลยก็มีแต่อารมณ์แบบว่าถ้าฉีดปิ้วๆสาดน้ำแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยมันอยู่ได้ทุกคนแต่ถ้าสาดโหดเลยนะคะมันก็ต้องหลุดบ้างอะไรบ้างนะคะนี่ก็แต่งพอเป็นแบบว่าอารมณ์เป็นพิธีสวยๆรอบเช้านะคะ <laughs> รอบบ่ายจะเริ่มแบบว่าเป็นอีกร่างหนึ่งก็ช่างมันละเนาะเพราะตอนเช้าเราถ่ายรูปสวยๆลงโซเชียลเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเออบ่ายๆก็ปล่อยมันไป <laughs> เน้นเติมปากแดงเอาม่วนเอาจอยก็ได้แล้วนะคะใครที่ไม่ถนัดใช้นิ้วมือในการเกลี่ยนะคะก็สามารถใช้พัฟของ cushion นะคะหรือว่าฟองน้ำไข่นะคะเอามาช่วยเกลี่ยได้นะคะก็เน้นแบบว่าตบแทบๆนะคะย้ำๆลงไปให้แบบว่าตัวรองพื้นมันมีความเกาะผิวดีนะคะตรงตามปีกจมูกอะไรเงี้ยเออส่วนที่มันจะหลุดง่ายนะคะแทบๆนานหน่อยนะคะย้ำๆไปแล้วก็ใครที่มีรอยสิวนะคะอันนี้บอกเลยว่า <laughs> แอบจะต้องทำใจนะเพราะว่าถ้าสิวแบบลักษณะกำลังเป็นขุยกำลังโปดอยู่อะไรเงี้ยเออมันจะไปไวง่ายหลุดออกแบบก่อนใครเพื่อนเลยนะคะถ้าโดนน้ำนะก็ต้องแบบว่าเออทำใจเผื่อนิดนึงนะคะ ก็ไปเน้นงานคิ้วตาแก้มปากอะไรอย่างนี้เพราะช่วงที่เป็นสิวนะคะผิวมันจะบอบบางนะแล้วยิ่งบางคนแบบว่าใช้ยาแต้มสิวนะคะมันจะมีอาการแบบว่าผิวลอกๆอะเนาะมันก็จะไม่ค่อยเกาะนะคะ เนื้อรองพื้นรุ่นนี้ดีนะคะเกลี่ยง่าย tap ได้เรื่อยๆนะคะมันจะไม่ได้แห้งไวบางรุ่นมันมีความเนื้อแน่นตึบนะคะแล้วก็เซ็ตตัวเร็วอ่ะก็ต้องแบบว่าเกลี่ยให้มันทันกันนิดนึงนะคะอันนี้คือแบบเออมันยัง tap ได้เรื่อยๆนะคะตรงไหนที่แบบว่าไม่เรียบเนียนเนี่ยเราก็ tap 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 ไปเรื่อยๆนะคะคือมันต้องแบบทำพื้นผิวให้มันเรียบเนียนก่อนเลยในตอนแรกไม่งั้นเวลาเราลงแป้งมันจะแบบว่าเป็นคราบเนาะต้องค่อยๆนะคะจริงๆที่ test มาเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็นสูตรกันน้ำเนาะรุ่นที่ใช้ดีอ่ะที่แบบว่าเออ test มาแล้วก็จะมีของศรีจันทร์นามิแล้วก็ เค เอ็ม เอ เออนั่นก็ใช้ดีเนาะแต่ก็เป็นตัวที่แบบเออใช้ทำคลิปสงกรานต์ในปีอื่นๆไปแล้วนะคะปีนี้เลยแบบอยากลองของใหม่ซึ่งตัวเนี้ย <laughs> ก็ไม่ได้เขียนเคลมหน้าซองว่าเป็นสูตรกันน้ำเนาะแต่ว่าอ้าวด้วยความอยากรู้ก็เอามา test เองปรากฏว่าเอ้ยมันจับคู่กับแป้งแล้วมันโอเคมันเลิศมันมีความแบบว่าเกาะได้ดีโอ้โหพูดมาขนาดนี้ <laughs> เดี๋ยวจะสาดวันนี้แล้วหลุดทำไงเดี๋ยวเออต้องรอดูท้ายคลิปนะคะแต่เมื่อวานมันอยู่นะ <laughs> เมื่อวานที่แบบเทสน้ำมันอยู่นะ ก็คือฉันก็เออบำรุงบำรุงนะคะมาร์กหน้าเพื่อให้ผิวหน้ามีความแบบว่ายืดหยุ่นมีความชุ่มชื้น มีความพร้อมต่อการแต่งหน้าเล่นน้ำสงกรานต์เห็นไหมก็ต้องเตรียมตัวนะคะไม่ใช่ว่าฝากชีวิตไว้ทั้งหมดกับเครื่องสำอางกันน้ำอย่างเดียวนะตัวเราก็ต้องแบบให้ได้งานผิวมีคุณภาพด้วยอ่ะเนียนสวยนะคะ ตอนนี้ผิวก็เอิมก็ดูมีความฉ่ำแล้วก็มีความ matte เบาๆนะคะ เรื่องการปกปิดก็อย่างที่เห็นเลยนะคะรอยสิวหายไปแล้ว ลงแก้มต่อเลยนะคะ วันนี้ก็จะใช้ของนามินะคะ เป็นสีเบอร์หนึ่ง Wild Rose นะคะ อันนี้เขาก็เขียนว่าเป็นสูตรกันน้ำกันเหงื่อติดทนยาวนานนะคะ ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งตาแก้มปากนะ แต่ว่าตาเดี๋ยวขอเป็นอีกสีหนึ่งแล้วกันกลัวแบบว่า ใช้สีนี้มันจะแบบว่าเออดูดูดุไปนะคะ ดูแบบว่าเข้มไปนะคะโทนสีเบอร์หนึ่งนะคะ มันจะออกแดงไวน์ประมาณนี้ จะแต้มเป็นสามเหลี่ยมที่หน้าแก้มนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้ใช้เป็นพัฟนะคะ ช่วยเกลี่ยนิดนึง เออ มันจะได้เร็วๆ อันนี้ของซุปเปอร์มัมนะคะ มีติดโต๊ะอยู่แล้ว เราก็จะเกลี่ยๆเบนๆนะคะ งานแก้มวันนี้ก็จะแบบว่าย้อยๆเมาๆหน่อย <laughs> เหมือน drink แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ tap ๆลากผ่านหน้าจมูกได้ ปลายจมูกได้ ถ้าชอบแบบให้ดูเมาๆนะคะ ใครชอบงานจมูกแดงคางแดงนะคะ ก็ tap เพิ่มได้เลย อันนี้ขอลงเพิ่มนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทาแป้งแล้วมันจะเบา ในนี้ก็โอเคนะ เกลี่ยง่ายนะคะ ของนามิเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องความแบบสีสวยติดทนอยู่แล้ว แต่ปีนี้เหมือนสีมีให้เลือกน้อยนะคะ ก็เลยเลือกเป็นสีนี้มา เพราะว่าเออแบบเราขึ้นกับพวกแบบสีโทนแดงนะคะ ใครที่แบบทาสีส้มขึ้นก็เอาเป็นโทนส้มมานะคะ ตำแหน่งในการทาก็แล้วแต่คนเลยนะคะ คือถ้ารูปหน้าเรารู้สึกว่าทาแบบข้างบนนี้แล้วสวยก็ทาข้างบนก็ได้ หรือว่าบางคนรู้สึกว่าทาตรงกลางนี้แล้วสวยก็ทาตรงกลางนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่แบบกำลังมา <laughs> แนวแบบเมาเมาจุบุจิบิมันก็จะแบบต้องแบบไล่ใต้ตาเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวแบบพอลงแป้งแล้วมันจะเบากว่านี้นะ ความเป็นเนื้อครีมมันก็จะให้ความติดทนกว่าแบบฝุ่นนะคะ แล้วก็เราลงในขั้นตอนนี้เลยก่อนที่จะลงแป้งนะคะ มันจะแบบว่านัวเข้าดีกันกับตัวรองพื้นนะคะ มันก็จะเป็น feel แก้มแบบว่าแดงก่ำๆนะคะ ก็เอาก่ำเท่าที่พอใจได้เลย ถ้ารู้สึกว่าก่ำอีกก่ำได้อีก <laughs> ก็ลงเพิ่มได้นะคะ วันนี้ว่าจะพอที่เท่านี้ <laughs> เพราะว่ากะแค่ให้มันแบบว่าเรื่อยๆนิดเดียวนะไม่ได้แบบว่าเอาให้เมามาก เอาเมาน้อย <laughs> สำหรับแป้งวันนี้ก็เลือกใช้เป็นนี้จ้ะของบาบาร่านะคะ และนี่ใช้สีเบอร์สองนะ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่เขาเขียนเคลมว่าเป็นสูตรกันน้ำนะคะ จะเป็นตลับแบบไซส์เล็กๆแบบนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะทาเลย สีเบอร์สองก็จะเป็นโทนแบบเนื้อนะคะกำลังดีนะ อันนี้เราก็ให้เน้นการแบบว่าตบแป้งนะคะ ให้มันแนบไปกับผิวนะ เออเห็นไหมได้ <laughs> หน้าเริ่มแบบไม่ขาวแล้วนะคะ เพราะว่าแป้งมันสีเข้มเนาะใครที่ผิวขาวกว่านี้ก็ต้องใช้แป้งเบอร์หนึ่งนะคะ พอเราทาแป้งพับเสร็จแล้วทั่วหน้านะคะ ก็ให้ใช้พับนะคะ เน้นย้ำกดลงไปอีกทีนะคะ ให้ทั่วหน้าเลย เพื่อให้แป้งกับรองพื้นนะคะ มีความยึดเกาะกับผิวหน้าเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ กดลงไปให้มันแบบแน่นๆนะคะ ย้ำๆหลายๆเที่ยวเลยตามปีกจมูกอะไรเงี้ยมันจะชอบร่อนง่าย อ่า พอลงแป้งเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมหน้าข้างเนี้ยคือแน่นขึ้นมาเลยนะ แต่งานแก้มเนี่ยตอนแรกเราว่าเอ้ยสีนี้คือแบบเข้มแล้วนะ เดี๋ยวแบบมันจะพอดีไม่พอดีเบา <laughs> เบาไปเลยนะคะ คือจะบอกว่าเนี่ยใครที่แบบว่าเออใช้สีเดียวกันอะลงอีกลงเพิ่มอีกนะคะเพราะข้างนี้เบามากนะเนี่ยเหลืออยู่แค่ตรงนี้เองเออแต่จะบอกว่าถ้าเราลงแป้งไปแล้วแล้วมาเอาแบบครีมมาทางี้อีกอะไม่ได้แล้วนะ มันจะแบบเป็นปื้นแล้วก็จะหลุดง่ายด้วยต้องแบบทำให้เสร็จในขั้นตอนนี้ แต่ตอนนี้จะทาเพิ่มอีกก็ไม่ได้เพราะว่าข้างนี้มันไปแล้วไง <laughs> คือถ้าทาข้างนี้อีกมันก็จะกลายว่าข้างนี้แดงข้างเดียวข้างนี้แบบไม่แดงเนาะอันนี้ก็บอกเผื่อไว้นะคะ สรุปพอทาแป้งเสร็จแล้วนะงานแก้มก็คือเหลือแค่นี้น้อยมากนะคะใครที่แบบใช้สีเดียวกันนะเออทาเยอะๆเลยนะคะเพราะว่าพอแบบลงแป้งแล้วอะแป้งมันมีความทึบแสงอะเนาะมันก็จะแบบเหลือแบบนิดเดียวอะเออต้องแบบกำๆนะทาเยอะๆเลย งานคิ้วก็จะใช้ของ Brow It นะคะอันนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะมีสีเดียวในเซเว่นนะคะจะออกโทนแบบว่าน้ำตาลเข้มนะอันนี้ชอบมากเพราะว่าเส้นเขาเล็กนะคะแล้วก็เขียนง่ายลื่นปืดลื่นปืดมีความแบบติดทนนะคะ packaging ก็คือฮารุฮารานะสีทอง งานคิ้วก็คือฟรีสไตล์นะคะเขียนให้แบบว่าเออเข้ากับรูปหน้าเรานะคะเป็นทรงคิ้วของเราเองพอเขียนเสร็จแล้วก็อย่าลืมใช้แปรงนะคะในการ blend สีขนคิ้วด้วยใครที่ใช้สีเขียนคิ้วอ่อนกว่านี้นะคะก็อาจจะต้องแบบว่าไปซื้อในออนไลน์หรือว่าที่คามาดช็อปรู้สึกมันจะมีสีอ่อนกว่านี้นะคะ อันนี้โจทย์ของเราคือแต่งหน้าด้วยเซเว่น <laughs> เราก็เลยแบบใช้สีนี้ซึ่งปกติจะเป็นคนที่แบบชอบใช้ดินสอเขียนคิ้วสีอ่อนนะคะไม่ค่อยชอบใช้สีเข้มแต่ก็นั่นแหละเอาติดทนนะคะเดี๋ยวทาให้ดูก่อนว่ามันได้แบบโทนประมาณนี้เขียนเสร็จแล้วข้างหนึ่งนะคะก็จะมีคิ้วเป็นของตัวเองนะคะข้างนี้ยังไม่ได้เขียนมันก็จะบางๆประมาณนี้อ่ะไปต่อที่งานตาวันนี้เลือกใช้เป็นของนามินะคะจะเป็นอายแชโดว์แบบซองอันนี้เขาเขียนเคลมไว้เลยว่าเป็นสูตรกันน้ำติดทนนะคะแล้วก็เม็ดสีชัดนะแล้วก็ที่ไป test มาก็ทนจริงๆทุกคนสีเบอร์หนึ่งนะคะ Sweet Peach เดี๋ยว swatch ให้ดูนะคะ มันจะเป็นสีออกโทนชมพูมีประกายวิ้งวิ้งนิดนึงก็ป้ายไปเลยนะคะที่เปลือกตาชั้นล่างนะคะแล้วก็จะใช้แปรงหรือนิ้วมือก็ได้นะคะเกลี่ยเป็นสีนะคะให้ด้านบนมันมีความแบบว่าฟุ้ง soft ละมุนนะคะคือให้ข้างล่างเข้มแล้วก็ข้างบนอ่ะอ่อนๆนะคะ ฟุ้งๆเป็นบล็อกภูเขานะรุ่นนี้ก็จะเป็นเนื้อ matte นะคะเซ็ตตัวเร็วต้องรีบเกลี่ยนิดนึงนะคะแล้วก็มาระบายที่ตาล่างเพิ่มนิดนึงนะคะเป็นขั้นตอนที่ ต้องค่อยๆทำแต่ว่าก็ต้องรีบทำนิดนึงเพราะว่าสีมันเซ็ตตัวเร็วนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็คือทนน้ำดีมากก็จะได้งานเปลือกตาที่ดูมีสีสันแล้วก็ติดทนมาแล้วนะจ๊ะสำหรับงานตาก็อยากแนะนำให้ใช้เป็นแบบครีมมาแหละมันมีความแบบว่าติดทนกว่าแบบฝุ่นนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยคือหายากมาก <laughs> มีสีเดียวเบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะใครที่แบบว่าเออแถวบ้านมีสีอื่นอยากได้สีอื่นก็ได้เลยนะอันนี้เราก็ลองแบบ match match ดูว่าเออเราจะทาตาแก้มปากสีอะไรเงี้ยก็ลองเลือกให้มันเข้ากันนะคะนี่เดี๋ยวเราทาปากสีแดงสีตะเกียบที่ทาที่หน้านะคะก็คิดว่ามันเข้ากันดีงานอายไลเนอร์วันนี้ก็ใช้ของ Brow It อีกเช่นกันนะคะก็จะเป็นรุ่นใหม่นะมันจะมีรุ่นสีเขียวด้วยนะคะแล้วก็รุ่นที่มีสองหัวนะรุ่นสองหัวนั้นก็ใช้ดีนะคะรุ่นสีเขียวกับรุ่นนี้รู้สึกว่ารุ่นนี้มีความติดทนกว่าก็เลยเลือกเอาอันนี้มาใช้นะคะก็กรีดอายไลเนอร์ได้เลยนะตามสไตล์ที่เธอชอบเส้นหนาเส้นเล็กอะไรก็ว่าไป เอาที่ชอบที่ชอบนะคะที่คิดว่าเออกรีดแล้วมันสวยเข้ากับรูปหน้าเราคือบางทีถ้ากรีดบางไปน้อยไปแล้วไม่เข้ากับหน้าก็ไม่ต้องน้อยเยอะไปเลยฉ่ำๆนะคะ เห็นอายไลเนอร์มาแต่ไกลอ่ะขอไฝเสน่ห์ด้วยเม็ดหนึ่ง <laughs> เพิ่มความแบบจูบูจิบี้คนแบบว่าโอ้อยากเห็นยาวแบบต้าเหนิงอะไรเงี้ยก็ลากเลยยาวถึงหูนี่เลย อ่ะพอกรีดอายไลเนอร์เสร็จแล้วนะคะความเป็นคนมันก็เริ่มชัดขึ้นนะคะข้างนี้ <laughs> เป็นธาตุอากาศไปอะไรก็ไม่รู้ที่มันแบบเบอร์เบอร์ฟุ้งๆวันนี้ก็คือแบบอ่า ตาเริ่มมีความโฉบเฉี่ยวนะคะต้องกรีดกันนะจ๊ะอายไลเนอร์ก็ขาดไม่ได้เส้นเล็กเส้นใหญ่อะไรก็ว่ากันไปทีนี้ก็มาดัดขนตากันถ้าไม่ดัดจะปัดขนตายังไงจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวไหมมันก็จะมีความแบบว่าขาวๆเนาะคราบแป้งคราบอะไรแล้วก็ขนตามันจะทิ่มลงนะคะมันจะแบบไม่งอนขึ้นเราก็ต้องดัดนิดนึงสั้นก็ต้องสู้ <laughs> ให้มันแบบงอนๆขึ้นไปหน่อยนะคะ พอขนตางอนแล้วตามันก็จะแบบดูเปิดขึ้นดูเปิดด้วยนะเปิดเอออ่ะตามันก็จะดูงอนดูกลมโตมากยิ่งขึ้นมาสคาร่าวันนี้ก็ใช้เป็นของ Maybelline นะคะรุ่นนี้ก็รู้กันดีอยู่แล้วเนาะว่าแบบติดทนนะคะแล้วก็อันนี้เป็นแบบซองมันก็ราคาเบาๆนะแต่จริงๆแบบแท่งก็ไม่ได้จะแพงนะแต่อันนี้ก็คือแบบอ่ะซื้อในงบประหยัดนะว่าเราจะเล่นสงกรานต์กันแบบแต่งหน้าสวยด้วยงบประหยัดงบเซเว่นสาวเซเว่น ค่ะงานขนตานะคะปัดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ส่วนตัวขนตาเป็นคนแบบว่าไม่ได้ยาวนะปัดแล้วก็เนี่ยเออจะเห็นความแบบโค้งงอนประมาณนี้ใช่ไหมถ้ายังไม่ปัดนะเห็นไหมคราบแป้งคราบอะไรมันก็จะมาเกาะๆตรงนี้นะคะก็ปัดสักนิดนึงเนาะสวยกว่า งานตาเดี๋ยวขอเพิ่มความตาหวานอีกนิดนึงนะคะก็จะวาดเป็น dolly eye นะวันนี้จะใช้ของ ยูสตา อันนี้ซื้อมาเพราะว่าออกใหม่ <laughs> ดูน่าใช้ดีนะคะมันก็จะเป็น liner นะคะที่มีทั้งสีน้ำตาลแล้วก็สีวิ้งนะคะนี่เขาบอกว่าเล่นแสงสร้างเรื่องนะคะมาเดี๋ยวเราจะวาดกัน ก็จะเป็นสองแท่งแบบนี้นะคะเราก็จะใช้สีวิ้งนี้นะคะกรีดใต้ตาก่อนเลยเดี๋ยวทาสีให้ดูนะคะเส้นลื่นเขียนง่ายนะคะสีจะเป็นโทนแบบว่าวิ้งสว่างอย่างนี้สวยนะอ่ะมาก็ให้เอามาระบายตรงใต้ตาตรงนี้นะคะให้ชิดๆกับโคนขนตาล่างนะคะ ให้มันเป็นแบบไฮไลท์วิ้งสีขาวขึ้นมาเลย วาดหัวตาด้วยนิดนึง วิ้งมากแม่ มันจะมีแบบว่าความ glitter ในตัวด้วยนะคะเสร็จแล้วก็ตามด้วยสีน้ำตาลนะคะอันนี้ก็เขียนง่าย เส้นนุ่มนะคะสีน้ำตาลอันนี้เราก็วาดต่อจากเส้นสีขาวเมื่อกี้นะคะ ที่ใต้ตานะเป็นถุงใต้ตาเพื่อความหวานแบ๊ว ค่อยๆวาดไปแบบเบามือนี่เป็นไงความแบ๊วมาแล้วน่ารักมากเวอร์ก็ไปต่อที่งานลิปนะจ๊ะก็จะใช้ซองเดิมนะคะสีที่ใช้ทาแก้มนั่นแหละเออก็จะเสร็จแล้วอ่ะก็จะใช้สีนี้นะคะทาปากเลยก็จะเน้นทาที่ด้านในก่อนนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วนะคะในการช่วย blend สีมาที่ขอบปากนิดนึง ก็จะได้งานลิปฟุ้งๆนะคะมาประมาณนี้จริงๆก็คือเสร็จแล้วนะคะสำหรับใครที่จะไปงานกลางคืนต่ออะไรเงี้ยเป็นสายแซบอะไรเงี้ยก็จะทาเต็มๆทั่วปากเลยก็ได้นะคะรุ่นนี้ก็มีความติดทนนะคะส่วนตัวเนี่ยเป็นสายแบบว่าหวานๆเงี้ยก็เดี๋ยวขอเติมแบบว่าลิป volume นิดนึงนะคะนี่จะเป็นรุ่นจุยซี่ของแบรนด์ทานะคะสีสวยมากสีชมพูนะคะเป็นรุ่นกดต๊อกต๊อกนะคะอันนี้จะเป็นสีเบอร์หนึ่ง Caramel Pink เบอร์หนึ่งจะเป็นแบบว่าสีชมพูนะคะ มีความฉ่ำนิดนึงอ่ะเดี๋ยวทาสีให้ดูก่อน นี่ชมพูหวานๆแบบนี้นะคะ เออเราก็เอามาทาขอบนะคะนิดนึงเพื่อความสวยฉ่ำนะคะเพื่อการถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะเรามีข้างในแล้วไงทาข้างในไปก่อนแล้วอะไรเงี้ยอันนี้เราแบบอยากเพิ่มความฉ่ำความแบบว่าเบลอที่ขอบปากอีกนิดนึงนะคะก็เลยเพิ่มสีนี้ขึ้นมา ใครที่เป็นสาวปากแห้งนะคะก็อาจจะเลือกเป็นลิปที่แบบว่าเนื้อมีความ gloss หน่อยนะคะจะได้ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะ สำหรับ point ของลุคในวันนี้ที่เราทำนะคะก็จะเน้นติดโทนก็เลยเลือกตัวในให้เป็นลิป matte นะคะแล้วก็เนี่ยตัวนอกเป็น gloss นะคะเสร็จแล้วสวยๆเลยนะคะก็เดี๋ยวขอตัวไปแต่งอีกข้างหนึ่งก่อนจ้า โอเคค่ะลุคในวันนี้นะคะนี่ สวยสดใสพร้อมไปเล่นน้ำมากเวอร์นะคะสำหรับลุคในวันนี้ก็ใช้เครื่องสำอางจากเซเว่นนะคะ ก็เลือกมาเป็นตัวที่กันน้ำกันเหงื่อนะคะ ใครถูกใจตัวไหนเนี่ยก็สามารถไปซื้อได้เลยในเซเว่นนะที่สำคัญก็อย่าลืมหาเสื้อลายดอกหรือว่าเสื้อสีสันนะคะ สดใสมาใส่ดับร้อนนิดนึงเนาะหรือว่าจะเป็นงานพ็อปนะคะ ดอกมงดอกไม้อะไรแบบนี้ก็ได้มันก็แบบว่าเพิ่มความสดใสนะคะ เห็นแล้วแบบสดชื่นจังเลยอะไรเงี้ยหน้าขอเบอร์หน้าปะแป้งจังเลยอะไรอย่างงี้เนาะสำหรับลุคในวันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจสาวๆกันนะคะสงกรานต์นี้ก็ขอมีความสุขมากๆเลย วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ติดทนดีมาก ใช่ไหมโอ้โหยังอยู่ดีอยู่นะคะ ติดทนมาก อยู่ไหมเออ เด้งอยู่ดีเด้อนี่ สงกรานต์นี้ต้องจัดแล้ว